สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Into the Dead สอง นะครับเราก็จะมาต่อในส่วนของด่านที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กันต่อเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าช่วงนี้มันหายพี่หยุดหายไปยาวนะครับไม่ใช่อะไรครับเจ็บคอครับ นี่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่อีกใจหนึ่งก็คือพี่ก็ลังเลเหมือนครับว่าพี่จะทำต่อดีไหมเพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตไปแค่ chapter เดียวนะครับแต่ก็เห็นมีบางคนบอกว่าเอออยากดูให้พี่เล่นให้ดูจนจบโอเคครับสำหรับคนที่ ที่ไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือก็ก็ข้ามเลยก็ได้พี่ไม่ว่ากันเพราะว่าอันนี้พี่ทำให้แบบคนที่แบบเขายังไม่เคยดูดูแล้วกันนะ เพราะว่ามันมีบางส่วนก็ยังไม่เคยเล่นอะไรเงี้ยแต่บางส่วนที่เล่นแล้วอันนี้พี่ก็เข้าใจนะ ตอนแรกพี่ว่าจะเบรกอยู่เหมือนกันแต่ว่า ทำแล้วมันก็เอาให้จบเลยละกันเออ โอเคครับเราก็ไปต่อกันเลยละกันครับใน part ที่สิบเอ็ดนะครับ สำหรับใครที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็ถามพี่มาได้นะพี่ก็เล่นจบแล้ว เอาเฮ้ยทำไมมันค้างนานจังวะเฮ้ย ไม่เห็นนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกยิ่งอัพยิ่งยิ่งรั่วนะเนี่ย เอ้าค้างแหละ เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยว เว้ย เออ สังเกตนะครับพี่จะชอบเอาหมาตัวนี้มาวิ่งครับเพราะอะไรครับมันได้ทอง ส่วนใหญ่ถ้าวิ่งเนื้อเนื้อเรื่องปกติพี่จะเอาหมาตัวนี้ไปนะครับแต่ถ้าใช้อีเวนต์จะใช้ตัวนี้นะครับมันวิ่งไม่ได้ทองนะ นั่นพี่เล่นหนึ่งปืนที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ตูก็จำไม่ได้แล้ว ก็บอกนี่มั้งเนาะ ไป เอามันจนครบทุกปืน ยกเว้นปืนเนื้อเรื่องนะครับปืนเนื้อเรื่องคงไม่ต้องต้องลองแล้วมั้งครับคนลองกันหมดแล้ว นี่สำคัญพี่ก็ไม่ค่อยได้อัพด้วยปืนเนื้อเรื่อง เก็บไว้เผื่อบางทีเฟสท้ายๆก็ได้ครับ เราเล่นแค่พอแบบผ่านไป วิ่งอีเวนต์ครับส่วนใหญ่แนะนำให้เล่นวิ่งอีเวนต์ให้เก่งก่อนครับพอคล่องแล้วก็ เราค่อยมาไอ้นี่ก็ได้ครับ เดี๋ยวนะมันต้องลงฟิกไหนวะเนี่ยลืม ถ้าเจอเยอะเราก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะ มันยิงต่อเนื่องกระบอกเนี่ย แล้วมันจะยิงทะลุด้วย เนี่ย หีบมันไปไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ท่าไม่ดีแล้วนะเราเนี่ย โอ้โหแล้วแม่งเลื่อยโซ่อยู่ข้างบน จริงๆมันมีวิธีขึ้นไปเอานะพี่จำไม่ได้ต้องเดินซิ่งไหนนี่แหละเล่นนานแล้วลืมเหมือนกัน บอกตรงเลยสารภาพเลย ว่าเล่นจบมานานแล้วพี่ก็ลืม รู้สึกต้องวิ่งอีกฟากมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ รู้สึกกระสุนมันให้น้อย วิกลจริตจริตนะเนี่ย ครับพี่ชอบกระบอกนี้นะครับไม่ยิง ตุ้มหาย รู้สึกด่านนี้ที่มันจะน้อยไปเปล่าวะเนี่ย เออแม่งบอกให้กระสุนเยอะทีนี้เยอะสะใจเลยแม่ พระเจ้าช่วยกล้วยบดชีอืม นี่ก็ยังเจ็บเจ็บคอนิดๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เออพอไหวครับพอไหว มันจะได้ใช้กระสุนไอ้นี่มั้งวะ เออได้ใช้แล้วกู จริงๆเดี๋ยวนี้ใช้ Striker ดีกว่านะครับ Striker ปืนใหม่ที่ให้มาเพราะมันทะลุทะลวงเลยไม่ต้องมานั่งลุ้น แต่ไม่ต้องเปลี่ยนโหมดยิงสามนัดไอ้นี่ก็พอได้นะครับถ้าใครแบบมีก็อัพไปได้นะแต่ว่าก็อีเวนต์มันยังมีอยู่แต่ถ้าไม่มีพี่แนะนำว่าไม่ต้องอัพแล้วแหละ อัพ Striker ดีกว่าครับคุ้มกว่า ครับพี่นี้ตอนนี้ก็ปั่น Striker อยู่นะครับเลเวลสิบแล้วครับจะเอามาใช้อยู่เหมือนกันแล้ว ว่ามันเป็นกระสุนทะลุทะลวงถ้าเราเพิ่มกระสุนเพลิงเข้าไปนี่ก็ยิงนัดเดียวตายหมดแล้วครับ damage มันหมื่นเก้าพันสอง ครับ ที่ถามทำไมพี่เล่นทีละสี่ด่านมันไม่ยาวจนเกินไหมครับเพราะด่านหลังๆมันจะยาวจะเล่นเป็น chapter พี่ว่ารู้สึกคลิปมันจะยาวเกินไปหน่อย มันก็เอาไว้เปรียบเทียบกันนะถ้าบอกพอมีอัปเดตเดี๋ยวพี่ลงให้ใหม่อีกทีครับ ปกติตอนพี่เล่นพี่ก็ ไม่ค่อยได้รอไม่ค่อยได้อ่านเนื้อเรื่องหรอกครับเพิ่งมาอ่านตอนพร้อมน้องๆนี่แหละครับ ปกติแกล้งกดข้ามเลย โอเคนะครับเห็นไหมครับหมาตัวนี้มันก็ดีตรงเนี้ยครับ ดีกว่าหมาเบอร์หนึ่งครับอืมอย่างนี้ก็น่าสนนะครับ เดี๋ยวพี่ขอไป อันนี้ก่อนนะครับดูวิดีโอแป๊บนึงครับเดี๋ยวพี่ตัดแป๊บนึง มาถามว่าพี่เอาทองมาจากไหนมากมายก็เกิดจากเล่นเนื้อเรื่องนี่แหละครับแล้วอีกอย่างคือส่วนใหญ่พี่ไม่ค่อยได้ใช้ครับที่พี่จะใช้คือซื้อมีดครับซื้อตั๋วแล้วก็อีกอันก็คือเวลาซื้อแบบ เผื่อเปิดกระเป๋าแล้วไม่ได้รอบสองเนี่ยครับอย่างเนี้ยที่พี่จะเอาไอ้กอบปียองอ่านี้มันได้นะครับก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าถามว่าห้าชิ้นส่วนก็เยอะนะ ดีกว่าไปซื้อในร้านมากเลย โอเคครับเราก็ไปต่อกันเลย อย่ารอช้าปึ๊บ เดี๋ยวปืนเล่นไปไปถึงปืนไหนกันบ้างแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวนะ กูเล่นมาถึงจุดนี้แล้วมัน จำไม่ได้เหมือนกันนะครับเล่นกระบอกไหนใช้ไป <laughs> อันนี้สามารถเลือกยิงได้สองโหมดนะครับ อันนี้ยิงเบานะครับ อันนี้ยิงหนักนะครับ คือยิงเบาเนี่ยจะยิงต่อเนื่องครับ แต่กระสุนจะไม่ค่อยแรงครับ แต่ถ้ายิงแบบยิงหนักนะครับ สังเกตเราต้องกดทีละครั้งเอานะครับ แต่มันจะยิงค่อนข้างรุนแรงครับ ก็คือ damage ประมาณแรงขึ้นสี่เท่าครับ โหชอบมากเวลายิงระเบิดเนี่ย ตุ้ม ด่านนี้มีใครติดกันบ้างป่ะครับ จริงๆปืนแรงก็ผ่านได้แล้วนะมันไม่ยากเท่าไหร่ หรือถ้าเอาพวกปืนลูกซองมาก็ยืนพื้นสบายๆแล้วครับ เราก็เอาปืนฟาดหน่อย หรือถ้าเราแบบ ปืนเราลูกซองเราไม่แรง แนะนำใส่พวกปืนหนักๆกระสุนเดียวครับ แต่เป็นกระสุนระเบิดเข้าไปก็ช่วยได้นะ แต่นี้พอดีปืนที่แรงอยู่แล้วไง ใช้ประเภทลูกซองก็ผ่านได้แล้วครับ ไม่ยากไม่ยากจนเกินไป ส่วนเนื้อเรื่องที่แนะนำว่าถ้าโดนซอมบี้จับปล่อยตายไปเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง ไปใช้มีดนะครับแนะนำว่าใช้มีดกับอีเวนต์จะดีกว่าครับ เพราะอีเวนต์มัน ตั๋วมันมีมูลค่าทองนะครับ แต่เนื้อเรื่องถึงเราวิ่งพลาดยังไง เดี๋ยวเรารอเวลามันก็ recover เองนะครับ พลังงานมัน recover เองจึงไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ เล่นเนื้อเรื่องพี่ก็ไม่ค่อยใช้มีดนะครับ นั่นจะสังเกตนะครับ มีดจะพี่อยู่จะอยู่ค่อนข้างครบนะครับ เล่นด่านเนื้อเรื่องแล้วไม่หีบมือไปเกิดตรงนั้นวะนะ ไอชิปเจ็ด เราก็ยิงไป ยิงไป หลายคนอาจจะรอแบบทำไมพี่แม่งหายไปไหนบอกไม่ใช่อะไรครับ เจ็บคอ นี่สำคัญพี่ก็กลับไปนอนนอนนึกอยู่เหมือนกัน กูจะทำต่อดีไหมวะเนี่ยมันอัปเดตก็ไม่อัปเดตให้กูเนี่ย แง่แม่ง อัปเดตสึกอัพครึ่งเดียว อืม อ้าวชิบหายแล้วเก็บหีบไม่ทันสองหีบ ธนูเราสามารถเดินเก็บจากศพได้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรายิงเนี่ยแล้วเราเดินเก็บตามแนวมันก็ได้อยู่นะ ถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยมันก็เก็บเก็บได้อยู่ อ่ะแม่งเมื่อกี้วิ่งมาจากด้านไหนวะเนี่ย นะครับถ้าใครมีหมาเล่นเนื้อเรื่องที่นั่นเอาตัวนี้ครับไปวิ่งดีที่สุดครับ เพราะว่าจะได้รวยทองกันนะครับ อย่างชิ้นส่วนอื่นพี่ไม่ไม่ค่อยสนใจหรอกครับเพราะว่าไอ้ชิ้นส่วนสองตัวนี้พี่เต็มแล้วครับ เราไปต่อด่านไหนกันวะเนี่ยสิบสามป่ะเออพี่ก็ลืม นะครับเราก็ยิงกันยาวๆ โอ้ยคันเดี๋ยวอันนี้เป็นกระสุนระเบิดนะครับ อัพสกินแล้วครับ มันก็อยู่กันน้อยเหลือเกิน ยิงก็ไม่ค่อยจะคุ้ม อยู่ตัวเดียว นะครับจุดเก็บเลื่อย อืม แนะนำครับถ้าเราไม่มั่นใจกดค้างไปเลยนะครับ เพราะบางทีมันไปหยุดหน้าซอมบี้นี่หายนะชัดๆเลยเนี่ย <laughs> จากประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวพูดถึงสไตรเกอร์พี่ไปอยู่ไหนวะเนี่ย เออพี่ยังไม่ได้หยิบมาใช้เลยนี่หว่า มันอยู่เลเวลสิบพอดีพี่เพิ่งอัพไปสักระยะแล้วแหละ เดี๋ยวหยิบมาใช้ก็ได้ เออ เดี๋ยวโว้ย เอาแม่งระเบิดไม่ถึง ตายห่าแล้ว มา บอกพี่นี่แม่งก็รอฉีดยาอยู่นะครับแต่แม่ง จริงบ้านพี่แม่งแบบเขามีซีโนฟาร์มมา ให้จองนะครับพี่ก็นึกว่าแม่งจะได้แบบไม่นานอะไรไม่กี่เดือน พอถามคนไปบอกน่าจะประมาณสิ้นปีบอกฮะ สงสัยกู กูคงไม่ได้ฉีดอะติดโควิดตายก่อนมาดี สิบเจ็ด ทำไปได้ แม่งจอง จองมิถุนาได้ฉีดธันวาโอ้โหตลกแหละ เดี๋ยวเราไปลอง Striker กันดีกว่า รู้สึกพี่เพิ่งอัพมันตอนแรกยังไม่ได้อัพพออัพทีแม่งอัพเป็นบ้าไปหลังครับสิบเวลเลยทีเดียว เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าดาบมันใช้ได้เปล่านะเพราะมันต้องดูเลเวลของปืนนะครับว่าใช้ได้ไหม อ้าวหมากูวิ่งติดเต้งอยู่อยู่ตรงรถไฟซะงั้น ไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ วันนั้นเราวิ่งต่อครับ เดี๋ยวนะดูก่อน Striker ไหวไหมอ๋อได้ครับ Striker ได้เลเวลสิบอันนี้มัน นี่เพิ่งอัพมาเลยครับ เอ้ยทำไมกดไม่ไปวะเนี่ยเอาอีกแหละ เว้ยเซ็งนะเนี่ย เดี๋ยว เป็นที่ไรวะเนี่ย นะครับ ดีกว่า อาร์ สิบเอ็ด Shadow นะครับเพราะมันยิงทะลุเลยครับไม่ต้อง ไม่ต้องเปลี่ยนโหมดครับ คือเอามาเพื่อฆ่า อาร์ สิบเอ็ด โดยเฉพาะเลยเห็นไหมครับยิงทะลุนะครับ ยิงหน้าโดนหลังนะครับเพราะฉะนั้นหน้าอัพนะครับปืนนี้ ยิงถ้าน้องใส่กระสุนเพลิงพี่บอกเลยครับยิงแม่งทีเดียวตายห่าหมดเลยครับ ทะลุมาแล้วเหลือแค่กระสุนเพลิงครับ เอาแม่งกระสุนหมดชิบหายแล้วกู นะครับตัวน้อยไม่อยากยิงครับเปลือง พลิ้วครับพลิ้วเดี๋ยวแม่งโดนจับหาตึม มันต้องพลิ้วสิวะแม่อืม เกะกะ อืมเอาไปเลย ราคากันเอง เฮ้ยเฮ้ยอือชิบหายแล้วกู ปกติไม่อยากใช้มีดนะแต่ใช้ไปวันนี้พอดีทำเนื้อเรื่องมาดิ มุมมันบีบพอดีนะครับอันนี้ อ้าวเฮ้ยทำไมกระสุนกูหมดวะเนี่ย โอ้โหกระสุนก็หมด อันนี้ไม่แนะนำให้ใช้นะครับพอดีพี่ทำเนื้อเรื่องให้ดูครับก็เลยใช้ไปเถอะไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นปกติไม่แนะนำให้ใช้นะครับอืม คือปล่อยตายไปเลยครับ พอดีนี้พี่ทำเนื้อเรื่องครับขี้เกียจมาวิ่งใหม่นะครับ ปกติพี่ก็ไม่คิดว่ากูจะโดนนะเนี่ย เจอแม่งเข้ามุมบีบ จบเลย นะครับเล่มเดียวไม่เยอะไม่เยอะ แต่อย่าบ่อยครับบ่อยนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวไม่มีวิ่งอีเวนต์ เอาทำไมกระสุนมันหมดง่ายจังวะเดี๋ยว เฮ้ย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 มันสนุกแล้วนะเนี่ย อย่าทางก่อนเดี๋ยวแม่งโดนบีบ เฮ้ยกูรู้สึกแม่งหีบมันน้อยไปเปล่าวะเนี่ย มันน้อยชอบกลชอบกลนะ ตัวเดียวเราก็เลี่ยงๆไปก่อนนะครับ เยอะเราค่อยลั่นครับ มันจะได้คุ้มค่า กระสุนที่ได้มา พี่รู้สึกเหมือนว่าหีบมันไปเกิดจุดอื่นแน่เลยพี่สันนิษฐานนะ เอาไปเลย ราคากันเอง ราคาย่อมเยา มาอย่างนี้เราก็ยิงเข้าไปเลยครับ น้อยๆอย่าไปยิงครับไม่คุ้ม เอาทำไมกระสุนหมดเร็วเร็วจังวะ เฮ้ย รู้สึกที่มีความรู้สึกกระสุนมันหมดเร็วมากเลยนะ
I'm so tired. I don't remember the last time I slept. Okay's a strong word. We're alive. It's quiet out now. I'll try and steal the car on the road. Make that misspent youth worthwhile.
Just be safe.
Yeah.
ครับ ก็ จบแล้วนะครับกับด่านที่สิบสี่นะครับถามว่าพี่เก็บชิ้นส่วนจากไหนก็เก็บจากการเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยแหละครับ บางทีมันก็สุ่มปืนดีมาเราก็ เปิดไปนะครับเปิดไม่ได้เราก็ใช้ทองเปิดครับถ้าเปิดสองครั้งเราไม่ได้ครับอันนั้นนะคือวิธีใช้ทองของพี่นะครับ ก็จบแล้วนะครับกับเนื้อเรื่องตอนที่สิบสี่นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาต่อรอบถัดไปในตอน เนี่ยมันมีกี่ตอนวะเนี่ยอันนี้ต้องแบ่งแล้ว นี้จะแบ่งเป็นสี่หรือห้าตอนนะครับ เดี๋ยวพี่ดูก่อนน่าจะแบ่ง สิบห้าถึงสิบเก้า แล้วก็เป็น ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับขอบคุณครับ